ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินพนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งครูกศน.ตำบล สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดหนองบัวลำภู ด้วยความยินดียิ่ง ข้าพเจ้า นางพัทรภรณ์ ทองประทับ ครูกศน.ตำบลหนองไผ่ศูนย์ อำเภอเมืองหนองบัวลำภู จังหวัดหนองบัวลำภู ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส กศน.ตำบลหนองไผ่ศูนย์ ตั้งอยู่หมู่เก้า บ้านหนองไผ่ศูนย์ อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู มีการบันทึกข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ทั้ง สิบสอง ข้อ ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบลและข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการจัดทำแผน ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศน.กำหนด มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้ และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษา และแจ้งให้นักศึกษารับทราบโดยทั่วกัน นักศึกษาร้อยละเจ็ดสิบห้าของนักศึกษาที่คาดว่าจะจบที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น เข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต มีการวิจัยชั้นเรียนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างน้อยหนึ่งเรื่องต่อภาคเรียน ตัวชี้วัดที่สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ตัวชี้วัดที่หก ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดสามสาม ตัวชี้วัดที่เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง เป้าหมาย สิบแปด คน ดำเนินการได้ ยี่สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละร้อย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพแบบชั้นเรียนวิชาชีพ เป้าหมาย สิบเอ็ด คน ดำเนินการได้ สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละร้อย การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เป้าหมาย แปด คน ดำเนินการได้ สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละร้อย การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เป้าหมาย สี่ คน ดำเนินการได้ สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละร้อย การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ เป้าหมาย หนึ่ง คน ดำเนินการได้ สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละร้อย ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน โครงการการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อพัฒนาทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ โครงการค่ายพัฒนาทักษะด้านภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันให้กับนักศึกษา โครงการค่ายพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทย โครงการติวเข้มเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบระดับชาติ ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี การต่อยอดการทำพานบายศรี ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย กศน.ตำบลหนองไผ่ศูนย์ ขอขอบคุณค่ะ